ฟิตเป็นคนที่เข้ากับคนได้หมดอะแต่อยู่ที่ว่าเขาจะรับไลฟ์สไตล์ฟิตได้หรือเปล่าแค่นั้นเพราะฟิตค่อนข้างที่จะอินดี้พอสมควร
อืม อืม จะต้องเป็นคนประเภทไหนอ่ะ
คนใจเย็นหลักๆเลยคนใจเย็นสองเป็นคนที่ ห้ามฟิตได้เวลาฟิตจะ คิดอะไรแบบ ห้าวๆคิดอะไรบ้าๆนะ
อืมอืม
จะว่ากัน ต้องเป็นคนที่ห้ามฟิตได้สามก็คือเป็นคนที่คุมฟิตอยู่ เหมือนแม่
อืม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 
แล้วก็เป็นคนที่ธรรมะธัมโมดีกว่าเอาง่ายๆเพราะบางคนเข้าแต่ทางโลก ทางธรรมไม่มีเลย
อืม
เราสอนทำทางโลกไปจนเขาไม่รู้พอเราพึ่งทางธรรมเขาก็หาว่าเรางมงาย
อืม
มันก็ไม่ใช่ทางเราละเพราะเราถูกปลูกฝังมาอย่างเงี้ย หลักๆขอให้เป็นคนดีก็พอ
อ๋อเป็นคนดีอืม
ยังไม่ว่าอะไรเลยขอให้เป็นคนดีแล้วก็คนที่มีสติรู้เนื้อรู้ตัว
อืม
อยู่ในศีลธรรมแค่นี้เลย
อืม
จะเป็นยังไงก็ช่างครอบครัวไม่ติดนะครอบครัวจนจะรวยแต่ขออย่างน้อยคืออยู่ด้วยกันช่วยทำมาหากิน
ไม่จำเป็นต้องรวย
ไม่จำเป็นต้องรวยไม่ต้องเป็นต้องจนขอแค่แบบช่วยทำมาหากินอะ กระตือรือร้นไม่ขี้เกียจ
อืม
ไม่เป็นกาฝาก
อืม
ประมาณนี้
อืม
คอยประคบประหงมคอย ประคับประคองกัน
โอเคลูกเอาละ
ประมาณนี้
เอา ขอบใจลูกมากนะ
ครับ
โอเค วันนี้นวดพ่อมันนานแล้วเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวพ่ออัดเหรอ
<laughs>